จริงๆมันคือพันธุ์นี้ครับเปิ้ลฮักตั๋วครับ
เปิ้ลฮักตั๋ว่
ใช
กำเมืองกา
แต่ถ้าลองคบกับพี่ดูพี่จะคอยให้ความรักครับ
โอ้
นี่โอเคครับก็สวัสดีชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับช่องพี่มีรายการใหม่ชื่อรายการว่าน่ารักทะลุแมส ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองแบบเนี้ยโควิดกำลังระบาดใช่ไหมก็ผู้หญิงอ่ะเขาก็จะใส่แมสทุกคนอยู่แล้วแต่พี่อ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะได้ IG ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักเหมือนเดิมได้มีมุกที่เอาไปใช้กันได้เหมือนเดิมเพราะนั้นพี่ก็คิดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อพี่จะหาเรื่องไปจีบสาวนี่แหละเดี๋ยวพี่จะลองมองทะลุแมสเข้าไป
มองทะลุแมส
ว่าเขาน่ารักหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนก็ช่วยพี่ตัดสินนะว่าตาพี่ถึงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็ไม่ได้ไปจีบอย่างเดียวพี่ก็มีคำถามมีเกมให้เขาเล่นถ้าเกิดเขาตอบถูกเนี่ยพี่ก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เขาด้วยก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับ โคตรเหนื่อย
ไปเจอก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อขาวคนนั้นนะ นี่ แล้วคือยังไม่เจอเอาเป็นว่ายากกว่าตอนที่ใส่แมสจีบอีก คือแบบ ต้องดูว่าคนไหนใส่แมสแล้วต้องน่ารักทะลุแมสออกมาจริงๆอ่ะ น้องครับขอโทษครับพี่มีคำถามมาถามนิดหนึ่งได้ไหมครับปกติครับลูกเสือเขาจะจับมือไหนกันครับ
ลูกเสือจับมือขวา
ใช่ปะ ไม่ใช่ลูกเสือจับมือซ้ายครับ ลูกเสือเขาไปจับมือขวายื่นซ้ายมาใช่ไหม
ใช่
คือแบบว่าลูกเสือเขาจับมือขวาแต่ถ้ายื่นซ้ายมาเรามาจับมือกันได้ไหมครับ
อ่ะ
<laughs> คือแบบเราจับมือกันอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะ
ได้ใช่ปะ <laughs> มันเป็นมุกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ใช่น้องตอบไม่ถูกครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่มีของรางวัลมาให้
อ๋อ ค่ะ
พี่อยู่ดีเพราะให้ด้วยความน่ารักอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือรายการเนี้ยมันเป็นรายการที่แบบว่าน่ารักทะลุแมสพี่คิดว่าน้องต้องน่ารักคือน่ารักแน่นอนอ่ะเดี๋ยวฝากไอจีให้คนไปติดตามหน่อยว่าพี่ไม่ได้ดูผิดแน่นอน
ชิโปะ .คูณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม คือแม่งแบบว่าเป็นภารกิจที่แบบโคตรท้าทายอ่ะคือยากจริงเอาเรื่องจริงอ่ะประสบการณ์ใหม่เลย เนี่ยก็คือผู้หญิงนะเขานั่งยองๆอยู่เนี่ยดูดิ แล้วถ้าเกิดว่ากูไปนั่งยองๆอยู่ข้างเขาแล้วจีบมาโคตรฮาบอก น้องครับน้องครับขอโทษครับพี่มีคำถามมาถามนิดหนึ่งได้ไหม แบบว่าเล่นเอ้ย ต่อเล่นเกมก่อนดิ เอา เนี่ยอันนี้ไปลงนะอันนี้ไปลงนะเนี่ยจะได้รู้ถึงความพยายามกูอะไร
อะไรนะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยได้ปะ เอาปะเอาเลยนะ น้องครับขอโทษครับมีคำถามแบบว่าถามนิดหนึ่งได้ไหมครับตู้เย็นมีไว้ทำอะไรอะครับ
ก็ไว้แช่ของเย็น
ใช่ปะ
ใช่
คือจริงๆแล้วตู้เย็นอะมันเอาไว้ใส่ของครับแต่ว่าสมองอะเอาไว้ใส่คุณครับ
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> เข้าใจว่า
ค่ะ
น้องตอบผิดอะครับแต่ว่าพี่ก็ให้อยู่ดีเพราะว่าน้องน่ารักคือคลิปเนี้ยพี่ออกมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายให้ทุกคนดูแล้วนะ
โอเคค่ะ
ก็ขอสัก 1,000 ไลค์ เป็นกำลังใจพี่หน่อย น้องครับขอโทษครับ เล่นเกมตอบคำถามกับพี่แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เอาของไม่อ่ะ
เอาเหรอโอเคครับครับไม่เป็นไรครับผมครับ เนี่ยมึงดูเหงื่อกู มึงว่าไง เจอคนหนึ่งว่ะ น้องครับน้องชื่ออะไรอะครับ
ใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้มี น้องครับขอโทษครับพี่มีคำถามมาถามนิดนึง
ค่ะ
ก็มันเป็นคำถามที่แบบเป็นเล่นเกมอะไรนิดนึงถ้าตอบถูกก็คือได้รางวัลเลยอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยเอาเพื่อนมาช่วยได้ไหมคะ
ได้
มาสัมภาษณ์ ไม่เอากลัวใส่ชุดนอน
โอเค
ไม่มาก่อน ไม่เก๋คนเดียวไม่ได้พี่เก๋ใส่ชุดนอน
แอปเปิลพันธุ์อะไรที่คนไทยชอบกินที่สุด แอปเปิลพันธุ์อะไร
ผลไม้อื่นได้ไหมอ่ะ ผลไม้อื่นได้ปะ
ไม่ได้ต้องเอาแอปเปิล
มี choice ปะพี่
ก็มันจะมีอะไรมั่งอะเขียวมีแดงมีอะไร
แอปเปิล
ใช่
แอปเปิลแดง
แอปเปิลแดงครับจริงๆมันคือพันธุ์นี้ครับแอปเปิลฮักตั๋วครับ
เปิ้ลฮักตัว
ใช่
กำเมืองกะ
<laughs> เนี่ยคำตอบมันคือคำนี้ว่า
นี่แบบคนเหนือนะเออ
เอาจริงเหรอโอ้ยพอดีเลยดูดิแสดงว่าเราเป็นเนื้อคู่กันมาครับ
อ่ะ
<laughs> แต่ว่าน้องตอบผิดนะแต่ว่าพี่ให้รางวัลเพราะว่าน้องน่ารัก
อ้าว อ้าว
ให้ด้วยความน่ารักอะไรแบบพิศวาสอะไรประมาณนี้เดี๋ยวรบกวนฝากไอจีให้คนดูหน่อยว่าพี่ไม่ได้มองผิดโอเคครับ
อ่า ไอจีอะค่ะ
โอเค
หวังลี่หมินค่ะ _มิว
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับที่นี่นะครับก็เป็นตลาดนัดโอโซนวันอยู่ที่ดอนเมืองนะครับถ้าเกิดใครแบบว่าหาของกินอะไรเงี้ยก็มาได้ก็ตั้งอยู่ที่ข้างๆวัดพุทธใกล้ๆแยกสวนสมเด็จอ่ะใส่แมสด้วยนะแล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนเข้าด้วยอะไรเงี้ยแต่ความน่ารักก็อาจจะไม่ต้องวัดอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ย น้องครับขอโทษครับพี่มีคำถามมาถามนิดนึงถ้าเกิดน้องตอบถูกน้องได้ของรางวัลอันนี้ไปครับ
ถามอะไรตอนนี้อะพี่
โอเคครับ
ของง่ายๆ
เดี๋ยวจัดแบบง่ายๆเลยทำไมหนังสือต้องมีหลายหน้าครับ
หนังสือต้องมีหลายหน้า
ใช่ทำไมหนังสือต้องมีหลายหน้า
พี่เปลี่ยนคำถามได้ไหม
เอาคำถามเนี่ยแหละครับตอบตามความคิดได้เลยครับ
ทำไมหนังสือต้องมีเพราะมันแบบเนื้อหามันเยอะป่ะคะ
เนื้อหามันเยอะใช่ป่ะ
มีหลายบทก็กลุ่ม
คือจริงๆแล้วอ่ะหนังสืออ่ะที่มันมีหลายหน้าครับเพราะหนังสือมันต้องคอยให้ความรู้ แต่ถ้าลองคบกับพี่ดูพี่จะคอยให้ความรักครับ
โอ้ ได้ค่ะ
นี่ แบบว่า
แล้วมันแบบว่ามุกเสี่ยว
ไม่ก็คือแบบว่าพี่อ่ะทำรายการขึ้นมาใหม่เป็นรายการแบบว่าน่ารักทะลุแมสอะไรเงี้ยพี่มองน้องปุ๊บพี่รู้เลยว่าน้องน่ารักแน่นอนนี่เพราะน้องน่ารักทะลุแมส <laughs> น้องตอบถือว่าตอบถูกแล้วกันพี่ให้ของรางวัล
อันนี้อะไรเหรอ
คือ นี่ให้เลยเพราะว่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ด้วยแบบด้วยแรงพิศวาสแบบน้องน่ารักอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะพี่ช่องอะไรคะเห็นพี่เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับโอเคเดี๋ยวรบกวนฝากไอจีให้รายการนิดนึง
เอ้ยไอจีเหรอคะ
Facebook ก็ได้อะไรก็ได้ คนจะได้รู้ว่าพี่มองไม่ผิดทั้งสองคนเลยเดี๋ยวฝากทั้งสองคนเลยได้ไหมครับ
ค่ะสุนัชยา CNA ค่ะ
โอเคครับของน้อง
กับ ไอจีฟ้า _ รัตติยากรค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ครับ
จริงใช่ไหม
ให้จริงให้จริงครับ
ขอบคุณค่ะพี่ แล้วเกิดช่อง
น้องครับขอโทษครับ <laughs> คือพี่อะครับมีคำถามมีเกมให้เล่นนิดนึงแบบว่าคำถามเนี้ยมันก็จะแบบใช้แบบสมาธิใช้สมองนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับพวกเคมีฟิสิกส์อะไรหลายเรื่องอะไรเงี้ยเป็นความรู้รอบตัวเลยครับถ้าน้องตอบถูกน้องจะได้อันนี้ไปเลยตั้งใจฟังดีๆนะครับน้องมีแฟนนะครับ
ไม่มี
โอ้โหตอบถูกอะทุกคนดูดิถูกใจพี่เลยอะไม่มีแฟนอะไรเงี้ยอ่ะพี่ให้เลย
เกี่ยวกับฟิสิกส์ไง
ก็ถูกใจพี่แบบน้องโสดอะไรเงี้ยน้องน่ารักอะไรเงี้ย <laughs> งั้นน้องฝากไอจีให้คนไปติดตามได้ไหมว่าพี่ไม่ได้คิดผิด
ชมพู่ SRD ค่ะ CHOMPOOSRD.
โอเคครับขอบคุณมากครับ วันนี้โคตรเหนื่อยเหนื่อยมากๆเพราะว่ามันยากด้วยการที่แบบเราต้องมองให้ทะลุแมสด้วยแล้วตัวเราเองก็ใส่ด้วยมันก็จะแบบหายใจไม่ค่อยออกอารมณ์ประมาณนั้นเหนื่อยด้วยแล้วก็แต่ว่าเพื่อทุกคนก็คือพี่ก็ลองทำให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วความพยายามเราถ้าเราพยายามอ่ะมันก็ทำได้วันนี้พี่ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะที่แบบว่าอาจจะมีเสียงตะกุกตะกักบ้างไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวพี่ว่าจะส่งเคมอยู่แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าพี่อ่ะตาถึงจริงหรือเปล่าว่าพี่มองทะลุแมสได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคคลิปหน้าทุกคนก็มาให้กำลังใจพี่แล้วกันว่าพี่จะไปแจกแมสจีบสาวที่ไหนก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะครับโอเคครับรักทุกคนครับ
You know I'm gonna get.